สวัสดีค่ะ เช้านี้ นี่ก็คือ ไม่น่าเชื่อว่ามันทั้งกอมีดอกเดียวนะคะมะลิซ้อนหอมมากๆเลย นี่ยืนอยู่ห่างๆอย่างนี้ยังได้กลิ่นนะคะ ใจจริงว่าจะมาถ่ายกุหลาบ ส่วนนี้ไม่มีกุหลาบมีแต่ดอกมะลิ นี่ นี่นะคะ ตอนอยู่ต่างจังหวัดนี่เราจะมีกันโหตอนเช้าตื่นไปเก็บได้เป็นขันเลยนะคะ แต่อันนี้ ทั้งต้นมีดอกเดียวซะอย่างนั้นเนาะ คอใหญ่มากเลย ต่อไปก็จะเป็นมะลิลา อันนี้เป็นมะลิลาโหเด็ด มะลิลา ออกดอกกระจาย นี่นะคะมะลิลาโอ้โหเด็ดจ้า มะลิลา มะนาวค่ะ ต้นเล็กๆดกเดินมาก นี่ปลูกใส่กระถางนะคะ อันนี้เขาบอกไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช่ของเมย์เป็นของเพื่อนบ้าน ซึ่งเมย์ เข้าสวนเขาบ่อยมาก <laughs> ไม่ได้เข้ามาเด็ดนะคะ เข้ามาถ่ายคลิปเฉยๆ ตอนเป็นเด็กก็คงเด็ดนั่นแหละ แต่ตอนนี้ไม่เด็ดละ ดกมากเลยเนาะ ไอ้ ต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆนะคะ นี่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  ว้าลูกใหญ่มากเลย อยู่ในกระถาง ต้นประมาณนี้นะคะ เจ้าของสวนนี้ดูแลดีมาก ถ้าเจอเจ้าของ เอ้ย ถ้าเจอคนดูแลเดี๋ยวเมย์จะถามเขาว่าเขา ใส่อะไร ทำไมมันถึง นี่นี่ดอกของนางนะคะ ดอกมะนาว นี่คือดอกมะนาวนะคะ ซึ่ง ทั้งต้นก็มีอยู่ดอกเดียวเหมือนกัน ทำไมวันนี้มา ทุกต้นจะมีดอกเดียวหมดเลย แต่ก็ชอบลูกของนางนะคะ ลูกเยอะมาก เยอะมาก แต่ก็แบบ นี่ค่ะ ดอกเดียว ส่งกลิ่นตล
ก็เป็นเหตุให้ เขาไปจัดตัดแต่งให้สวย แต่ว่าตอนนี้ก็ก็มีข้อเสียอีกก็คือแดดแรงไปมันก็ออกมาไม่ มันก็คือต้นโป๊ยเซียนเนี่ยมันอยู่แดดมันชอบอยู่แล้ว มันก็ไม่สะทกสะท้านต่ออะไรเนาะ แต่พอมาเจอไอ้ ต้นอื่นๆเหี่ยวหมดเลยวันนั้นนะ ก็เลยได้แต่ต้นนั้นมา ก็คือที่เขาไปขายตอนเย็นเขาก็มาจัดแต่งกระถางให้นั่นเองเนาะ พอเมย์ไปถ่ายเสร็จเจ้าของบ้านก็ ให้เมย์ยกมากระถางหนึ่งในบ้านนั้นมันมีสามกระถางนะคะก็บอกว่าเมย์เมย์ยกไปเลย เมย์ไม่ยกมาหรอกค่ะมาบ้านเมย์มันไม่ออกดอกแน่นอน เพราะว่าอยู่ที่นั่นมันดีแล้ว มันสวยมาก คนดูแลก็เอาใจใส่ เอาใจใส่มากกว่าเมย์อีก เมย์ว่า มันอยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกกาลแล้ว มันจึงสวยมากๆเนาะ นี่เราก็เลยเอามาเพาะเอง เอามาเพาะเองต้นกิ่งหนึ่ง เอาแค่กิ่งเดียวนะคะ กิ่งเดียว ไม่เผื่อตายด้วย ถ้าตายแล้วเดี๋ยวไปเอาใหม่ แต่ถ้าปลูกสามครั้งนี่ยังไม่โตนี่เลิกปลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็น <laughs> ก็คือมันไม่เหมาะกับเราจริงๆ ถ้าหากว่าเราปลูกแล้วมันไม่โตนี่มันไม่เหมาะกับเรา แล้วมันไม่ใช่ทางของเราละ เออ เราก็ไปดูต้นต้นอื่นนะ ไปดูแลต้นอื่น ปลูกโดยไม่ต้องดูแลเลยก็จะวาสนานี่มันก็โตง่ายโตเร็วสวยด้วย นะ แล้วก็ต้นเศรษฐีที่เขาให้มา ต้นไม้ทุกต้นที่เมย์มีอยู่ เมย์ไม่ได้ซื้อมาแม้แต่ต้นเดียวนะ มีคนให้มาทั้งหมดเลย อืม ก็สวย นี่ปลูกไว้หน้าบ้านไม่มีไม้ดอก มีแต่ไม้ใบ โอ้ ถ้าคิดว่าจะไปจริงๆตัวเองเป็นคนชอบกุหลาบ แต่ว่า หน้าบ้านนี่ปลูกกุหลาบไม่มีทางออกดอกแน่นอนเลยนะ มันอยู่ในใต้ร่มประดู่ ก็เลย อยากปลูกเหมือนกัน ถ้าอยากปลูกก็อยากได้พันธุ์ดีๆด้วยนะ อืม ถ้าดอกที่เขาขายอยู่ดอกเล็กๆต้น อะไรส่วนมากเขาก็จะปลูกที่มันออกดอกแล้ว ออกดอกแล้ว ออกดอกนึงยกมา ไม่เกินเจ็ดวันตายหมดนะคะ อันนี้ไม่เอา ที่บ้านเคยไป ที่บ้านเคยไป ได้พันธุ์กุหลาบมาจากเชียงใหม่ มีคนที่ไปเชียงใหม่แล้วเดินทางเอาเอาดอกเอากุหลาบมาให้ต้นนึงเขาไปปลูกไว้ที่หน้าบ้านตัวเองไม่ได้ปลูกนะคะ เออที่บ้านปลูกน้องชายปลูก เธอมีอายุยืนยาวมาสักห้าปีแล้วดอกโอ้ยดอกสวยมาก เด็ดออกจากต้นแล้วอยู่ได้ถึงเจ็ดแปดวันนะเออเป็นเป็นเป็นดอกกุหลาบที่ทนมากทุกวันนี้ยังตามหาพันธุ์นั้นอยู่ค่ะยังไม่เจอถ้าเจอนี่อยู่อยู่เชียงใหม่ก็จะเอานะคะก็จะ สั่งซื้อให้มาเลยเพราะเป็นคนชอบมาก แล้วสวยดอกสุขภาพดีมากๆไม่ใช่แบบหลอมๆแหลมๆนะคะสวยที
นี่ค่ะสภาพ สภาพกุหลาบที่เรา ไปซื้อที่เขาปลูกเพาะไว้จนเติบโตดีแล้ว เติบโตดีแล้วเหมือนออกดอกแล้วงามแล้วนะคะมา มาอันนี้ของเพื่อนบ้านเหมือนกันนะเมย์ก็จะคือภาพจริงๆของกุหลาบที่เราซื้อมาเป็นแบบนี้ค่ะคือแบบ นี่ <laughs> ร่องรอยของการออกดอกนะคะ หลังจากนั้นเธอก็จะค่อยๆตาย โอกาสฟื้นมีน้อยมากอันนี้ บ้านนี้เขาปลูกไว้ที่ มันจะชอบกุหลาบเหมือนเมย์เนาะอันนี้ข้างบ้านนะคะ ชอบกุหลาบเหมือนเมย์แล้วก็เอามาปลูกไว้นี่หนึ่งต้นนะคะ ต้นที่สองไปนะคะ เรียบร้อยไม่เหลือ <laughs> จะดามยังไงนางก็ไม่อยู่ค่ะดูเจ้าของรักมากเลยโอ้โห ดามทุกกิ่งเนาะ แฟนซื้อให้วันวาเลนไทน์ แฟนคงจะซื้อให้วันวาเลนไทน์นะคะเหลือแต่ ร่องรอยของดอกเขียวๆต้นที่สาม ต้นที่สามนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะกุหลาบที่เราซื้อมาเนาะทำไมเมย์ถึงต้องเลือกกุหลาบ ที่เขาเพาะชำขายโดยเฉพาะหรือว่าไปขอจากกอที่เขามีอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าหากว่าเราไปซื้อจากร้านขายมากลับมาบ้านเป็นแบบนี้ค่ะเป็นแบบนี้นะอันนี้คือภาพจริงของกุหลาบ ที่เมย์เองก็รู้อยู่เพราะเมย์ก็เคยซื้อก็มีคนซื้อมาให้ด้วย ตอนแรกนึกว่านางจะเติบโตต่อไม่ค่ะส่วนมากจะตายแบบนี้นะคะไม่รอดนะ ทิ้งไว้แต่ร่องรอยนะคะ เหี่ยวเฉา นี่ก็คือเป็นกุหลาบ รักก็ต้องเลี้ยงเป็นด้วยนะคะเลี้ยงไม่เป็นก็ออกมาประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือสาเหตุของกุหลาบ กระบองเพชรต้นนี้ กระบองเพชร ทรงนางแปลกมากเลยค่ะดู หน้าตาแปลกๆนะ หน้าตาแปลกๆของเพื่อนบ้าน สวยดี เออ แต่แบบนี้ก็เก๋นะคะแบบนี้ก็โอเค